กำลังตัดสินใจดูรถใหม่หรือมือ 2 ขับวันละ 60 กิโล ใช้ความเร็ว 80ถึง100 นะฮะ อยากได้รถที่ขับนุ่มเบาะหลังนั่งสบาย
อื ม
เสียงเงียบที่สุดนะฮะ
อืม
ให้ความรู้สึกไม่เครียดเวลารถติดมาก ๆ นะครับ เพราะปกติขับจากเมกะบางนาเพลินจิต รถติดมากช่วงเวลา 7-8 โมงเช้านะครับ และ 1-2 ทุ่ม ใช้ประมาณ 5 ปีงบไม่เกิน2ล้าน 5ตัด
โอ้โห
Toyota Honda Benz BM Audi รถจีนออกพี่ๆนำรุ่นไหนครับจักรยาน
เล็กซัสเล็กซัส
จักรยานครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าตัดโตโยต้าออกเนี่ยเขารวมถึง Lexus ไหม
ไม่รวมไงเล็กซัสคือเล็กซัสสิเล็กซัส NX ไง
แต่ปัญหามันต้องเป็นมือสองนะ
โอ้แล้วส่วนใหญ่มือสองเป็นพวกนี้ด้วย
หรือ UX มือหนึ่ง
โอ้ UX ไม่ได้ UX Interior ไม่ได้ดีขนาดนั้น
เออไม่ได้ดีไม่ดี NX มือสอง
เอ็นมือสองข้างในมันก็จะ feel แน่นๆน่ะ
อ๋อแต่เบาะหลังนั่งสบายด้วยเหรอ
เบาะหลังนี่เดี๋ยวเบาะหลังนั่งสบายทำไมกูนึกถึง
2 ล้าน
Hyundai Ioniq 5
ไม่เครียด
กำลังจะพูดคุณใดแต่นึกไม่ออกรุ่น
ทำไมกูนึกถึง Hyundai Ioniq 5เพราะเบาะหลัง Ioniq 5นั่งสบายจริง
นั่งสบายจริง
แล้วก็ Honda ก็ตัดอีก Benz ก็ตัดอีกมันจะเหลืออะไรอีกวะเนี่ย
นุ่มนั่งสบาย
ตัดอ u ดี้ด้วยตัดรถจีนด้วย
เซเลน่าก็เสียงไม่ได้เสียงเงียบแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วเบาะแถวกลางของเซเลน่ามันก็โอเคแต่มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
แล้ว
แต่ปัญหาคือคุณขับไงแต่ทำไมเบาะหลังนั่งสบายเงียบที่สุด
พ่อแม่นั่งหรือเปล่า
หรือเด็กนั่ง
เกียร์ได้ไหมเกียร์
คุณได้พาริเซตเหรอ
มาด้า CX-8
เกียร์
แ
กัปตันซีท
EV5
ต่ CX-8 กัปตันซีนี่นะพูดตรงนะตอนนี้ฉันเจอแล้วว่ากัปตันซีของไอซานตาเฟ่เนี่ยกลไกมันดีกว่ากันเยอะเพราะอะไรเบาะไฟฟ้ากัปตันซีของซานตาเฟ่เนี่ยไฟฟ้ามันทำงานพรืดเร็วแม่งเหมือนอี
ดีกว่าใช่ใช่ ใช่
CX-8 โอ้โหแม่งกว่าจะพับเบาะได้แม่งลากงอกอ่ะ
คือถ้าฝนตกกูยืนจนฉ่ำอ่ะ
คือ ถูกต้อง
ใช่เออถูกเหลืออีกอะ
กว่ามึงจะเสร็จอ่ะ
เกียร์ EV5 ได้ไหม
2 ล้าน 5
ไม่เกียร์ไม่ใช่
ไม่ได้
2ล้าน5แล้วคุณตัดอีช้อย2ล้าน5หมดแล้วเนี่ยเบนซ์บีเอ็มเอาที่
ไม่เครียด
แล้วตัดรถจีนออกด้วย
อี2ล้าน5ไปหมดเลยเนี่ย
มันเหลือพาริเซตแล้วล่ะอะ
เออมันเหลือแค่นี้รถเกาหลีอ่ะ
เพราะคานิวัลมันก็ต้องตัวที่เบาะนั่งสบายมันก็เป็นกัปตันซีทซึ่งราคามันก็โดดอะไรอีกล่ะ
คุณตัดเฮี้ยนเลยพูดตามตรง
วันโวก็ไม่ได้
ไม่ได้
วันโว gen นี้ก็ไม่ได้เพราะวันโว gen นี้เบาะมัน
บอกมันชัน
และที่สำคัญคือมันนั่งไม่ได้สบายขนาดนั้น
ใช่ แข็งขี้ไห
และยิ่งราคาไม่เกิน2.5 ล้านนี่กูไม่เดี๋ยวนะ
กูไปไม่เป็นเลย
หรือจะรอสเต็ปแวกอน
ให้เอาฮอนด้า
เอาไม่เอาตัดเดี๋ยวจบอีก
เห็นไหมเห็นไหมถึงบอกไงโจเขาแม่งดักเฮี้ยนเลย
หรือจะรอ X-Trail
X-Trail
ได้นะ
ปลายปี
ได้นะ
ไหวไหม
คุณไม่ได้บอกนะว่าคุณรีบ
อ่ะ
ก็
ได้นะถ้ารถใหม่นะถ้ารถใหม่นะ
นึกก็ ถ้ารถใหม่นะ X-Trail
ถ้ารถใหม่นะ
แต่ถ้ามือสองก็
มันเยอะจัด
ถ้ามือสองนะในหัวที่โผล่มาก่อนตอนนี้เลยคือ Lexus ES 300 แต่หาสภาพดีๆให้ได้เพราะตอนนี้คนกำลังหากันอยู่ ES 300h เนี่ยแหละ
อืม
ก็ไม่เกินงบอะ
แต่ว่ามันก็คือมัน Lexus มันคือ Toyota แหละแต่ว่ามันคืออะไรที่ดีกว่ากันคุณรับได้ไหมล่ะ
คือไม่รู้ว่าคุณจะจินตนาการว่ามันก็คือโตโยต้าหรือเปล่า
ไม่นะมันคืออะไรก็ตามที่เหนือกว่า
อะไรเงี้ยเออ
Toyota อีก step หนึ่งไปเลยคือถ้าสมมุติว่างบคุณบอกว่า3
เออ
ล้าน 5ปุ๊บกูจะจับโยนไปหา Genesis ไง
อืม
แต่อันนี้มันบอก2 ล้าน 5ปุ๊บอี Genesis คุณก็ต้องตัดออกมีอะไรอีกล่ะ
ไม่ได้
ไม่เหลืออะไรแล้วและยิ่งไม่เอารถจีนด้วยคุณแทบไม่เหลืออะไรให้เราเลือกแล้วแหละโอเค
ก็มีแต่เกาหลีไม่เกี้ยอะ